อ่ะปิดก่อน
อันนี้ไม่ต่างกันมาก คือกันแบบนั้น
บ่แล้วน้ำตาลปี๊บคือน้ำอ้อยเลยลูก
เหรอ
อืม
แต่มันเหมือนกัน
อ่ะปิดก่อนแล้วค่อย
จักปีแล้ว
มันก็ สิบสี่ครับ
สิบสี่
ฮะ
แล้วผู้ชายฮะ
ไม่จริงเขาบอกถึงได้ยี่สิบเลย
บ่าโอ้ยพอแล้วร้อยแปดสิบแล้ว
เออ
โอ้ร้อยแปดสิบมันจะขึ้นสองเมตรละหามเลย
โอ้ยพอแล้ว ประตูเฮือนสิเข้าบ่ได้
โยเขาก็ได้กับสวัสดีครับเขาเลยเนาะผู้มันสูงมันสูงได้ดึงไว้ก็บ่อยู่ได้เห็นบ่เน้นพิษฮะเขาว่าเว้ารับลูกแงนหน้าเบิ่งป้าโถูกว่ะ
ส่องหน้าแม่ด้วย.